วันนี้ผมไม่ได้ไปไหนนะครับทุกคน อยู่ห้อง วันนี้วันหยุดนะครับ ก็ ผมตื่นมาประมาณเก้าโมงกว่าแล้วครับเก้าโมงสิบโมงเนี่ย พอดี กะว่าไปข้างนอกไม่ไปแล้วครับทุกคน เอ่อ ทำความสะอาดห้องแล้วก็ซักผ้าด้วยครับ เลยไม่ได้ไปไหนเลย ถามว่าอยากไปอยากไปแต่ไม่รู้จะไปไหนนะทุกคน คิดไม่ออกนะทุกคน ผมคิดไม่ออกนี่ครับผมกวาดอยู่ ห้องก็ไม่ได้ไปกวาดเลยครับช่วงนี้ แต่ผมขอเคลียร์ห้องก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็จะลงเอาขยะทิ้งนะครับ นานๆทีเนาะจะได้ทำความสะอาดห้อง หอที่นี่เย็นนะครับที่นี่มันไม่ค่อยร้อนนะ เย็นแต่ถ้าเป็นชั้นบน ดาดฟ้าอาจจะร้อนหน่อยนะทุกคน ถึงแล้วครับร้านที่ผมมากินประจำ นี่ครับ ทุกคนอาหารเหนือ ที่ผมชอบกินที่สุดคือข้าวซอย แล้วก็ เป็นห่อหมกฮีอะไรของเขาเนี่ยทางเหนือ แล้วก็อะไรผักกาดดองครับดองบุ้งดองเป็นเหมือนกิมจินะครับ เป็นร้านประจำที่ผมมานะครับ มันอยู่ใกล้หอดี และลืมบอกทุกคนไปนะครับว่า วันที่สิบกับวันที่วันที่สิบเอ็ดผมจะไปเที่ยว ทางแม่ยะนะครับ แม่ยะที่เชียงใหม่แล้วก็อะไรนะ ดอยอินทนนท์นะครับทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับทุกคนเป็น บรรยากาศวันที่สิบกับวันที่สิบเอ็ดเดือนหน้านะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอ กินข้าวก่อนนะครับ จะเจอกัน ทุกคนกินเสร็จหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนตก ฝนตกลงเม็ดนะครับ แต่ก็ไม่หนัก กะว่าจะเดินเล่นนะไม่ได้ไปครับทุกคน ฝนก็ตก เพราะว่าหอผมอยู่ใกล้กับ บิ๊กซีแล้วก็แมคโครนะครับทุกคน เดี๋ยวก็ มันไม่ตกแรงทุกคนแต่เราต้องเดินเอา เดินเอาใกล้ๆครับ ผม วันหยุดผมจะไม่ใช้รถเลยครับ จะเดินเอาเพราะว่า อาทิตย์หนึ่งทำงานเราว่าใช้รถมาทั้งวันละ ขอออก ผมจะขอออกกำลังกายมัน เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับมีแต่ทำงานอย่างเดียว ก็เลยจะไม่จะไม่ใช้รถเลย จะใช้ เอ่อ ในการเดินใช่เลยเดินดีกว่า ถามบรรยากาศบ้านผมทางอีสาน ดีไหมก็มันก็ดีครับ แต่ว่าผมอยาก เอ่อมาใช้ชีวิตอยู่ทางนี้นะครับ และอย่างคือ ผมมีแฟนอยู่ที่นี่ ก็เลยว่าต้องอยู่กับแฟนนะครับทุกคน โอเคงั้นเดี๋ยวผม มันน่าจะเดินได้นะทุกคนฝนไม่ค่อยตกแรงนะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวอ่าไปกันนะทุกคน ตอนนี้ผมก็จะเดินไป <coughs> หอพักเพื่อนนะครับ มันอยู่ใกล้ๆครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนก็ตกลงเม็ดนิดนึงไม่ได้ตกแรงนะครับ ผมกะว่าจะไปจะเดินไปบิ๊กซีหน่อย ไม่ได้ไปแล้วนะครับเพราะว่าถ้า กลัวว่ามันฝนจะตกหนัก